ดู หน้าคุณแม่น้องข้าวน่ะ 4 เท่าต้องใส่หน้า 4 ทิศอะ ใหญ่ยักษ์มาก อะไรช่อเนี้ย สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark นะคะ สเน่ห์ไทยเดนมาร์กแทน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  วันนี้ชวนกินยำวุ้นเส้นค่ะ ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าเมนูง่ายๆยำแซ่บๆใครๆก็ทำได้นะคะ ชวนมากินเลยค่ะ ลุย <laughs> หิวกว่าจะได้กินนะคะ ก็นู่นนี่นั่นหลายอย่างค่ะ แต่ว่าก่อนกินนะคะ คุณแม่น้องข้าวมีอะไรจะอวดอะไรเอ่ย มาดูกันเลย ตีตี ตีตี เพื่อนๆค่ะ ช่อใหญ่ยักษ์มากๆเลยจะบอกว่า นี่เดี๋ยว ลองยกมาดูนะ ใหญ่ยักษ์ขนาดไหน ดู หน้าคุณแม่น้องข้าวน่ะ 4 เท่าต้องใส่หน้า 4 ทิศอะ ใหญ่ยักษ์มาก อะไรช่อเนี้ย ก็ดอกไม้นั่นแหละค่ะ Blomsterbuket แต่ว่า มาจากไหนสาเหตุที่คุณแม่น้องข้าวได้นี่คืออะไรอันนี้ เดี๋ยวมาคุยกัน สวยสุดๆ ช่อแรกช่อเดียวในชีวิตที่ได้แบบใหญ่ขนาดนี้นี่ หน้าเนี่ย 5 หน้าเลยไม่ใช่ 4 ธรรมดานะ <laughs> เดี๋ยวขอเช็ดน้ำที่หยดตรงนี้ก่อนค่ะ หยดลงบนพื้น เก้าอี้หนัง <laughs> เสียงอาจจะแบบมีเสียงข้างหลังแทรกนะคะ เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะดอกไม้มาไม่พูดมากแล้วค่ะ มาลุย <laughs> ตะเกียบก็มานะคะ กินเลย ว้าว ชิมก่อนนะคะนี่ หมูยอ หมูยอทำเองไม่เป็นนะคะ ก็ซื้อเข้ามาค่ะ ยำเกือบจะเซ็งหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำยำอีกหน่อยหนึ่ง วันนี้มัวแต่ทำนู่นนั่นนี่นั่นเยี่ยมเพื่อน แล้วก็พยายามตัดต่อคลิปยาวๆนะคะ คลิปเรียนภาษาเนี่ยแหละค่ะ เรียนกินเรียนไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ก็ไม่ได้ยินเสียงคนเคาะประตูเสียงรถอะไรนะได้ยินเสียงวืดคือหันไปก็หายไปแล้วอะไรประมาณนั้นแหละ ปรากฏว่ามีคนมาส่งดอกไม้ช่อนี้ ตอนนี้มีชื่อของคุณแม่น้องข้าว คือ มันเข้าไม่เดินเดินออกไปนะคะ สองพ่อลูกเขาเข้ามาเขาบอกว่าไม่เห็นคนมาส่งของเหรอเงี้ย เอาถือช่อใหญ่นี่มาค่ะ แล้วมีชื่อ เอ้า ใครล่ะ <laughs> ใครล่ะ เฮ้ย เราก็ตกใจ คือ มีชื่อเราไม่ได้ ไม่คิดว่าจะมีใครส่งดอกไม้มาให้อะไรเงี้ย ก็ ไม่ได้ดูอ่านข้างในการ์ดนะ ข้างหน้าการ์ดนั้นเป็นรูปอย่างนี้ค่ะ หัวใจ <laughs> แล้วก็บอกว่า the best mother in the world โอเค ก็เป็นจากคุณลูกกับคุณพ่อน้องข้าวนะคะ เขาสั่ง ทางอินเทอร์เน็ตมาให้ค่ะ ช่อเนี่ยดูสิ ใหญ่ยักษ์แบบเนี้ย นั่นแหละค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณมาก ที่ให้ดอกไม้กับคุณแม่น้องข้าว เป็นช่อแรกในชีวิตที่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ พี่น้องค่ะ คือถ้าคิดเป็นเงินโครนนะ ถามแกว่าเท่าไหร่ แกไม่ยอมบอก แกบอกไม่เป็นไรหรอก คิดว่าคงเป็นพันอะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่า ขนาดซื้อช่อเล็กๆเนี่ย ก็200 250แล้วอะ ไอเนี่ยอาจจะแบบนั่นแหละประมาณ800หรือพันอะไรเงี้ย เพราะว่าดอกไม้นี่ดอกใหญ่ค่ะ อ่ะ เรามา นี่เส้นที่ซื้อมาเมื่อวาน วุ้นเส้นค่ะ ลุย ชิมเส้นก่อน จับยกอยู่นั่นแหละ <laughs> วันนี้เรามาเรียนคำว่า เอานี่เลย เศษเนี่ย <laughs> พริก พริกนี่แซ่บมาก พริกภาษาไทยพอพานรอเรือสระอีกอไก่ อ่านภาษาไทยว่าพริก แล้วถ้าคนไทย ออกเสียงไม่ชัด ออกเสียงรอเรือไม่ชัด มาอยู่เดนมาร์ก พูดคำว่าพริก อันนี้ต้องระวังนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าไปพูดพริกพริกพริกทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าพริกภาษาเดนมาร์กหมายถึง ส่วนบนของอัณฑะ เพราะฉะนั้นคำนี้ระวังให้มากๆนะคะ ด้วยความรักและห่วงใย ไม่ให้เขาหัวเราะเอาได้ค่ะ ก็ ภาษาเดนมาร์กก็ chili นะคะ chili เหมือนเขียนเหมือนภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ ออกเสียงก็คล้ายๆกัน chili อย่าลืมนะคะ พริก พริก ไม่ใช่พริก มาสะกดเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ C H I L L I Chili สะกดเป็นภาษาเดนมาร์ก C H I L L E Chili พริก ในยำแซ่บของเราเนี่ย มันจะไม่แซ่บถ้ามันไม่มีมะนาว อยากรู้ใช่ไหมคะ มะนาวภาษาเดนมาร์กเรียกว่าอะไร ไม่ใช่มะนาว ไม่ใช่ส้มนาว ไม่ใช่ lime lime ภาษาอังกฤษเรียกว่าไอ้มะนาวสีเขียวของเรานะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า lime L I M E lime ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า citron citron สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ C I T R O N citron เป็นภาษาเดนมาร์กค่ะ C E T R O N citron แปลว่ามะนาวค่ะ Citron ออกเสียง N เนอะนิดหน่อยนะคะแบบไม่ใช่เนอะเสียงหนักนะคะ เพื่อจะให้รู้ว่า final sound เนี่ยเป็น N ค่ะ citron เนาะต่อไปนะคะ เราได้คำว่า chili เราได้คำว่า citron ต่อไปคำที่สามคำที่สามอะไรนะ บนจานเนี้ยเรามาเรียนคำว่าพอดีของคุณแม่น้องข้าวเนี่ย มันมีหมูยอ และหมูยอเนี่ยของภาษาเดนมาร์กเนี่ยเขาไม่มีคำว่าหมูยอนะคะ แต่เขามีไอ้ไส้กรอกอะไส้กรอกนะไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกเหมือนคล้ายๆไส้กรอกบ้านเราที่เป็นไส้กรอกเนื้อนะเขาจะเรียก medister แต่ไส้กรอกแบบนี้ที่เป็นเนื้อบดละเอียดคล้ายๆหมูยอแบบนี้เขาจะเรียกว่า pølse สะกดเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ มีตัว u ตัว u อย่าลืมนะคะที่เคยบอกไปแล้วตัว u แทนเป็นภาษาอังกฤษบนแป้นพิมพ์ว่า o e Pølse P U L S E Pølse พอออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ P O E L S E นะคะ ที่คุณแม่น้องข้าวออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เพื่อที่จะให้ว่าพี่น้องอาจจะฟังภาษาเดนมาร์กไม่ออกนะคะ ก็จะได้พอฟังเป็นภาษาอังกฤษปั๊บ เขียนไว้เป็นภาษาอังกฤษก่อน แล้วก็หัดออกเสียงเป็นภาษาเดนมาร์กว่า pølse คุณแม่น้องข้าวออกตัวหลายๆ ครั้งและขอย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าคุณแม่น้องข้าวไม่ใช่ครู เพียงแต่อยากถ่ายทอดภาษาง่ายๆ บนจานกิน อยากถ่ายทอดคำที่ตัวเองรู้ฝึกตัวเองรู้ ให้รู้มากขึ้น ย้ำตัวเองให้ถูกต้องมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้พี่น้องทุกๆ คนที่สนใจภาษาใหม่ พี่น้องทุกๆ คนที่อยากเรียนภาษาเดนมาร์กนะคะ เมื่อผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ได้เรียนรู้วันละนิดวันละหน่อยให้คุ้นเคยกับภาษาเดนมาร์ก มาเที่ยวเดนมาร์กจะได้สั่งอาหารได้ มองในเมนูจะได้รู้ว่ามันมีส่วนผสมของอะไรคุ้นๆตาคุ้นๆหูเคยได้ยินมานะคะ ได้กี่คำไปแล้วคะจำได้ไหมพริก chili มะนาว citron ไส้กรอกหมูยอ pølse สามคำนะคะ เอาอีกคำไหม พอดีในยำวุ้นเส้นของคุณแม่น้องข้าวเนี่ย มันก็ดันมีหมูสับ <laughs> เราเรียนคำว่า svinekød ไปแล้ววันก่อนนะคะ แต่หมูสับเนี่ยอะไร <laughs> ก็หมูสับเรียกว่า hakket svinekød hakket สะกดค่ะ เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ H A K K E T ออกเสียงภาษาเดนมาร์กค่ะ H A K K E T hakket เพราะว่า hakket นี่คือถูกกระทำอะค่ะ ถูกกระทำก็เลยเติม et hakket et อึดเติมอึดเข้าไปอะค่ะ hakket แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าถูกกระทำนี่เติม ed ใช่ไหมคะ ภาษาเดนมาร์กนี่เติม et ค่ะ ก็ hakket svinekød <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ หมูสับนะคะ มาเรียนไปแล้วนะคะ ภาษาถิ่นง่ายๆบนจานกิน ก่อนที่เราจะกินจบเราก็ต้องมารู้ว่ากินสิ่งที่รู้ รู้สิ่งที่กินนะคะ กินสิ่งที่รู้คืออะไร นี่ ภาษาเดนมาร์ก radish เรียนไปแล้วเนาะ radish ภาษาอังกฤษนะคะ รู้ว่า radish มีวิตามินซีสูง มีโพแทสเซียมสูง มีแอนตี้ไซโยไน แอนตี้ไซโยนีนนั่นเองค่ะ มีสาร antioxidation กินเลยค่ะ <laughs> สวย <laughs> antioxidation ช่วยให้สวย <laughs> มีวิตซี วิตามินซีก็ช่วยให้สวย ลดความเสี่ยงของการเป็นหวัดมีช่วยการสร้าง immunforsvar ภาษาเดนมาร์กว่าอย่างนั้น แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือ immune system นะคะ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงให้แข็งแรงค่ะ ก็ช่วยบำรุงเลือดนั่นเองค่ะ คนเดนมาร์กนิยม กินแบบนี้นะคะ สดๆ โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ค่ะ ซัมเมอร์อากาศร้อน คนมีความเสี่ยงต่อการ ร่างกายขาดน้ำ ไอหัวเนี่ย หัว radish เนี่ย จะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ เพราะเขามีน้ำค่ะในนี้ มีน้ำเยอะ ตัวไฟเบอร์ก็จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ กากใยค่ะไฟเบอร์ ช่วยปรับสมดุลในลำไส้นะคะ ในเรื่องของเมตาบอลิซึมด้วยค่ะ ประโยชน์เยอะมากคุณแม่นะคะ จะเขียนไว้ในคลิปนะคะ กินค่ะกิน บ้านเราก็หัวไชเท้านั่นแหละค่ะ กินหัวไชเท้า แต่บ้านเรามันเป็นสีขาว ตอนนี้น่าจะมีเป็นสีแดงปลูกขายเนาะ คิดว่ามีแล้วค่ะ เหลืออีกนิดนึงค่ะ ก่อนที่คลิปจะยาวไปมากกว่านี้ คุณแม่น้องข้าว ต้องขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ภาษาเดนมาร์กกับคุณแม่น้องข้าว คำหนึ่งที่ลืมบอกไปเมื่อกี้ พูดทับศัพท์ว่า Immunforsvar Immune System นั่นคืออะไรก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ช่วยระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงค่ะ พี่น้องขา หลักฐานความอร่อย ยังกินไม่หมด เดี๋ยวขอต่อความแซ่บทีหลัง วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่น้องข้าว มาดามบ้านๆ สืบสานจานมีศิลป์ ภาษาถิ่นเรียนง่ายบนจานกิน กินสิ่งที่รู้ รู้สิ่งที่กินดีกายใจ อยู่ไทยไทย ลัลล้าในต่างแดน ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ามาเรียนภาษาด้วยกันอีกนะคะ อย่าลืมค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เลิฟ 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 รู้จักกันนานๆ ทักทายใต้คลิปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า เรามีนัดเรียนภาษาที่นี่กินม่วนเรียนมันกับคุณแม่น้องข้าวค่ะ บ๊ายบาย